คุณครับแล้วเดี๋ยวผมจะได้คุยเรื่องนี้นะครับ เอาเลยครับพี่ครับอีกเพลงหนึ่ง เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นอารามนภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นนอยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงของนาบ้านเรือนที่เคยเผา เรไร ร้องดังฟังว่าเสียงที่เจ้าคำควรหาลมเอ่ยช่วยพากระซิบข้างกาย ข้ายังคอยอยู่ไม่ไหว ไม่เลือนเกินจากเคลื่อนคลายคิดถึงมิไหวเมื่อเราจากกัน กองไฟสุมควายตามคอกคงยังไม่มอดดับดอกลมเอ่ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า สุมไฟให้แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจของข้านี้ไปบอกเขาน้ำหน้า ให้แดนไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมาจะไปซบหน้ากับอกแม่เอ่ย การต่อสู้เพื่อความเป็นธรรม คนที่รักความเป็นธรรมและต่อสู้กับอธรรมนั้น ไม่ใช่ทักษิณคนแรก และคนที่ต่อสู้เพื่อความเป็นธรรมนั้นต้องละเหตุละเหจากบ้านจากเมืองไป มากต่อมากคนดีๆไม่มีที่อยู่ครับประเทศนี้ ดังนั้นนี่คือที่มาของเพลงนี้ครับ กองไฟ สุมควายตามคอกคงยังไม่มอดดับดอกลม เอ่ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า สูงไฟให้แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจของข้านี้ไปบอกเขาน้ำหน้า ให้ แดนไทยรู้ว่า ไม่นานทักษิณจะมาจะไปซบหน้ากับอกแม่ เอ๋ย วันหนึ่งทักษิณจะกลับมาซบอกแม่เอ๋ย ถ้าใครไม่เชื่อสิ่งที่ผมพูด คนที่เคยต่อสู้ต้องละเหตุละเหนเร่ร่อน เป็นมานานแล้วครับ ไม่นานลูกพี่จากมาจะไปซบหน้า กับอกแม่เอ๋ย ผมบอกท่านก่อนนะครับ ผมเห็นตำรวจหลายคนยืนกันทั่วไปหมด ใครที่มายืนเพื่อที่ดูแลความสงบพวกเรา เราต้องขอบคุณเขาขอเสียงปรบมือดังๆให้แก่ตำรวจที่มารักษาความสงบรอบๆครับ และถ้าใคร ที่มีความจริงใจรักความเป็นธรรมตำรวจคนไหนนะครับที่รักความเป็นธรรมผมปราศัยเสร็จแล้วกรุณามาถ่ายรูปกับผมด้วย ฟ้าเปลี่ยนสีเมื่อไหร่กรุณาเก็บภาพรูปที่ท่านถ่ายกับผมมาตกเบิกตำแหน่งนะครับ ฟ้ามันเปลี่ยนสีได้ครับ แต่ถ้าตำรวจนั้น สันติบาลจะมาเตรียมจดต่างๆไม่เป็นไร ท่านฟังผม และ ผมพูดเสร็จท่านจะโต้แย้งผมเลยก็ได้ว่าอาจารย์สุนัยพูดตรงนี้ไม่ถูก ผมบอกแล้วนะครับว่า คนที่ต่อสู้เพื่อความเป็นธรรม ต้องเลยเหตุเลยเหเล่ร่อนกลับบ้านกลับเมืองไม่ได้ ปรีดีก็คนหนึ่งครับ อาจารย์ป่วยก็คนหนึ่ง ถ้าท่านบอกว่าถ้าพูดอย่างนี้เป็นซ้าย บิดาของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ก็คนหนึ่งครับ นายกรัฐมนตรี ขอบคุณนะคะ ยังไงก็ขอให้ ปราศัยจบแล้วค่อยมาให้อีกทีนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขาดตอน ขอความกรุณาให้ปราศัยจบก่อนนะครับ ก่อนจะเริ่มต้น พี่น้องครับ ขอกราบคารวะดวงวิญญาณ ของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่ได้เสียสละ เลือดเนื้อต่อสู้เพื่อบ้านเพื่อเมือง แล้วก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมเช่นเดียวกับคนบางคนในวันนี้ มีหลายคนพยายาม คิดและพยายามจะทำว่า เอาเถอะครับเรื่องประวัติศาสตร์ก็ผ่านไปแล้ว แต่ว่า คนที่ทำดีต่อบ้านเมือง แม้จะหากระดูกก็ไม่เจอนั้น คนรุ่นหลังต้องรู้สิครับว่าเขาทำดีอะไรกับบ้านเมือง ถ้าเราไม่ให้เกียรติยศแก่บุคคลเหล่านั้นแล้วใครจะทำดี ใครจะมีกำลังใจ จึงมีคนส่วนหนึ่ง พยายามสร้าง แนวคิดขึ้นมาว่า ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาของทุกปี นอกจากเรามีการจัดงานรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณของพระบาท สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชแล้ว เขากำลังจะชำระประวัติศาสตร์ขอความเป็นธรรมกลับคืนมาให้แก่พระองค์ด้วยครับ พระองค์จะถูกตัดสินประหารชีวิต เอาเถอะครับเราไม่ไปละลาบละล้วง แต่ทำไมต้องว่าท่านบ้าเด้อ ถ้าวันนี้ไม่มีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ผมเชื่อเหลือเกินว่าคนจันทบุรีจะไปนครสวรรค์ต้องขอวีซ่าครับ ดังนั้นผม กับพี่น้องจันทบุรีจึงเป็นพี่น้องร่วมกันเพราะเรานับถือพระเจ้าตากสินร่วมกันในความดีของท่านครับ ท่านไปนครสวรรค์ผ่านไปอำเภอชุมแสง เดินไปที่แม่น้ำหน่อยครับจะเห็นอนุสาวรีย์ของพระองค์ท่าน ผมเป็นผู้นำสร้างขึ้นมาครับที่นครสวรรค์ครับ เพราะพระองค์ หลังจากตั้งกรุงธนบุรีแล้วมาจันทบุรี ไปตั้งกรุงธนบุรีแล้วก็ขึ้นไปปราบชุมนุมพิษณุโลกไปรบกับชุมนุมพิษณุโลกที่ ตำบลเกยชัยอำเภอชุมแสงและถูกยิงที่พระชงเลือดของพระองค์หลั่งลงที่นั่น ผมจึงสร้างอนุสาวรีย์เพื่อให้คนรุ่นหลังได้รำลึกถึงท่านและวันที่ยี่สิบแปดเราก็จะจัดงานร่วมกันเช่นเดียวกันครับ ที่ผมกล่าวถึง พระมหากรุณาธิคุณ ของพระเจ้าตากสินมหาราชนั้น ผมไม่ได้ต้องการละลาบละล้วงอะไรแต่เพียงอยากจะบอกให้พี่น้อง ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ และ ใช้เหตุการณ์ประวัติศาสตร์มาอธิบายมาศึกษาบทเรียนวิกฤตประเทศไทยวันนี้ครับ ผมบอกท่านนะครับ